สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พามาอัปเดตสินค้าร้านเยตุกเจรีนะครับ วันที่ 2 เดือน 11 ปี 2566 ครับพี่น้อง ไปครับเข้าไปรับชมกันครับว่าวันนี้จะมีอะไรมากน้อยขนาดไหนนะครับ ถนนเส้นทางที่วิ่งมาตรงนั้นคือมาจากอำเภอนางรองนะครับ รถที่วิ่งไปนั่นคือไปเข้าอำเภอนางรองครับ นี่รถคันที่สวนมานี่ข้างหน้านี่ครับคือมาจากอำเภอนางรองโอเคครับอยู่ตรงยูเทิร์นนี้เลยนะครับ พี่น้องเข้าไปรับชมกันครับนี่วันนี้นะครับสินค้ามีมะขามป้อมครับ มีพริกครับมะขามป้อม มีพริก มีเห็ดนึ่งนะครับ
มีเห็ดหำ
ทีนี้เห็ดหำฟานไฮไลท์เลยพี่น้องนี่เดี๋ยวผมพาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะเห็ดหำฟานนี่
จะเอาแบบ ปอก
นี่มีทั้งปอก
เอาแบบลอก
มีทั้งปอกและไม่ปอก
หรือจะเอาไม่ลอกมีหมดนะคะ
นี่ เห็ดหำฟาน
ลอกก็ม
เห็ดหำแพะ
ี
เห็ดหำกระโปกพระนั่น
ได้
เห็ดตะโปดเห็ดตะโปดโอเคนี่ครับสินค้าวันนี้เห็ดดินปลาไหลกอยนี่วันนี้สองแม่ค้าผมนั่งด้วยกันเลยวันนี้
ต้องทำด้วยกัน
สองแม่ค้านั่งด้วยกันเลย
โตนะคะเนี่ยนะ
นะครับ มาซื้อเด้อพี่น้องเอ้ย
เยอะแยะเลย
สินค้าวันนี้
หวานๆในตอนนี้เฮ็ดเนี่ยเสียใจ
ตอนนี้เห็นน้ำหมอกนะยายเนาะเป็นเห็ดน้ำหมอกตอนนี้ หวานมากไปครับ
โอเฮ็ดน้ำมันปูนะคะสายบัวก็มีค่ะ
นี่สินค้าไฮไลท์วันนี้นะครับ เห็ดหำฟานนะพี่น้อง อันนี้เราขายแบบมีทั้งปอกและไม่ปอกนะครับ ที่ใส่จานเห็นไหมนี่จำหน่ายทั้งที่ปอกและไม่ปอกนะครับ นี่เห็ดหำฟาน เห็ดหำฟาน เห็ดหำฟานและเห็ดหำแพะ นี่ดูที่ปอกแล้ว
ขาวนะคุณนะขาว
โอเค ใครเคยกินบ้างครับ เม้นมาบอกผมหน่อยสิ
อร่อย
ใครเคยกินบ้างเห็ดหำฟานเนี่ยครับ
ยำทำน่ะ เรากินเราว่าอร่อย
ใครเคยกินบ้าง เห็ดหำฟานทักมาบอกผมหน่อยครับพี่น้องนี่เห็ดหำฟาน มีทั้งปอกและไม่ปอก ดูเวลาปอกเข้าไปแล้ว นี่สีที่ปอก เอาไปก้อยเนาะอร่อยนะยายเนาะเห็ดหำฟานเนี่ยไปก้อยอร่อยครับชอบกดไลค์ใช้กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเอ้ยร้านครับร้านนายสุกัญญานะครับ วันนี้ดูสินค้านะครับ มีหน่อไม้ครับ มีเห็ดดินครับ เห็ดภูเขานะครับ พี่น้องนี่เห็ดเขาอังคารเราเห็นไหมครับเห็ดเขาอังคารเรานี่เองนี่เห็ดมันปูหนอโจด ปลาไหลครับ สมอครับ นี่แบกปลาไหลเข้าไปเลย เฮ้ย สมอ แบกปลาไหลเข้าไปเลย นี่ นี่ครับเจ้าของร้าน อยู่ตรงยูเทิร์นเหมือนกันครับ ถ้าเกิดมาจากนางรองอยู่ขวามือเด้อพี่น้อง นี่ครับ อยู่ฝั่งขวามือ ฝั่งตะวันตกนะครับ ไปดูนู่น ร้านยายเกลนู่น นั่งไอ้นี่อีกแล้วนี่ เฮ้ย เหมือนจะเหนื่อย <laughs> เหนื่อยไหม วันนี้มีเห็ดอะไรบ้างครับนี่ มีมะขามป้อมครับ มีสมอ มีหำพร้าหำฟาน นี่ไฮไลท์ผมวันนี้อีกแล้วพี่น้อง จิโปม ดูสิ ดูตัวจิโปม หวี เป็นตาตำ เป็นตาป่นแซ่บเด้อพี่น้อง มาซื้อเอาเด้อ ร้านยายเกลนี่เด้อ นี่ นี่ เจ้าของร้านเรานั่งอยู่นี่ ครับ จิโปม มีเห็ดหำฟานครับ นี่ มีพริกครับ นี่ครับ ดูสินค้า ครับ ช่วงนี้เห็ดเริ่มวายๆ เนาะ แต่เหลือแต่เห็ดน้ำหมอกออกบ้างนิดหน่อยนะครับ โอเค เจ้าของร้านครับวันนี้ นี่ เห็ดน้ำหมอก เห็ดน้ำหมอก ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง ไปครับ